เอาหน่ะขอาวอนุญาตเด้อบ่อผสมข้าวไก่พอดีซื้อยังอันนี้ซื้อยังก็ซื้อน่าอันนี้เด้อซื้อน้ำหนึ่งฮะซื้อน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งวันนี้เด้อนำสองอ่ะซื้อกิงให้ผู้บ่าวเด้อมันออให้ผู้สาวเด้ออย่าผัวบุมมีให้แต่ผู้สาวเออสบายดีเนาะมันเดียว พอจะไปเสียงโศกหรอว่าเฮาฮึบไม่ไดนะฮึบดีหร yes ือว่าฮ <sport> ึบอดีมากับทหารนะครับเดี๋ยวเฮามาเบิร์กันทั้คนรอคิวรอคิวน้อรอคิวรอคิวปิดกันอะไรบ๊อบิดบ๊อบิดไปต่อเลยเลยไปเช้าค่ะ ทำสบายดีนะพี่สาวเราอยู่วัดก็ไม่เว้นสัตว์พุดพูดพเฮียมมาเสียงโซกเอาอย่าจับไปอย่าเออเข้ากันเลเดี๋ยวโอเคาเขากันกัน

ในบ้าซาวน้อบ้าซาวบ้าซาวเขาสลามดีแป่าพูรลืมคันก็อะทั่วไวให้เจ้านุ่ยเด็คันตัว่คันตัวีลืมไปแจกนึของใหมาเอาเ้ออตในปีแจกนบ้าซาวหรอเรียกเจ้าโซให้เบิ้งโซที่สองโอเคคนที่ว่าแป๊กบลัด เขาก็ไดับ่าซาหมูเขาก็ไดับ่าซานอโอ้เป็นยังซ่าซาสองตัวได้เจอดิไ้มไสิบสามคนขีเหร่สุดในด้านโอเคก็ไม่ห่างเฮ้ยไออุ๊ไปไปไทางนี้โอเคโอเคเกลี่ออมาทับบุญี่นบุญตอง